สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวสอนชัย DonLay channel มามาพี่น้องมาวันนี้พามากินตำกุ้งสดพี่น้อง นี่มีตำอ่าแล้วก็เอาแคบหมูมาแกล้มพี่น้อง ผักกินกับก็มี ถั่ว และผักกะหล่ำพี่น้อง มามาเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย โอ้โห จวดจวด อื้อหือ อืม ลุยเลยพี่น้อง อื้อหือ สดน้ำก่อน อืม อื้อหือ น้ำนัวครับพี่น้องเอ้ย กุ้งสด อืม พอดีงามบ่เผ็ดแห้งพี่น้อง อื้อหือ อืม สดเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง <laughs> น้ำนัวคักน้ำ <coughs> อืม อืม ผักกะหล่ำ ปลามะเขือเทศนะ ลูกใหญ่ดีเว้ย อืม ตักน้ำนัวๆ อืม อืม อ่ะ อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าบ่เผ็ด กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> ว้าย อืม อืม โอ้หลายครับพี่น้องเอ้ย ไปซื้อข้าวมาดอก ผู้ที่เต็มจานเลยพี่น้อง เจ็ดสิบบาทได้เนี่ย <laughs> อืม ตอนแรกว่า ไปสั่งตำซั่วพี่น้อง ผู้ที่แม่ค้าเขาว่าบ่ได้ซื้อข้าวปุ้นมาเขาว่ามื้อนี้ลืม เลยเปลี่ยนแผน มาตำกุ้งสดแทนพี่น้อง ว่าให้มื้อใหม่จังกินตำซั่วว่า อืม อื้อหือ แซ่บคักพี่น้อง สดน้ำนัวๆมันจะบาท หลายบาทแล้ว อื้อหือ แคบหมูเพิ่นนี่กรอบคักพี่น้องเอ้ย สั่งเขาบ่เผ็ดปานใด
ดูดูที่โรงเรียนอุ้ยอะไรอ่ะ กล้วยใหญ่ ดูก็กล้วยใหญ่ กล้วยใหญ่ อันนี้กล้วยใหญ่ ใหญ่ กินได้
อืม
ตัวใหญ่
อืม เขาให้หลายคักกุ้งนี่พี่น้อง เปล่าซ้อนใส่กินไปบ่ต่ำกว่าหกเจ็ดตัวแล้วพี่น้อง อืมยังมีอยู่
เป่าหน่อย ป๊าป๊าเป่าให้หนูหน่อยป๊าป๊าเก่งหน่อย
อืม อืม อ๋อ
ป๊าป๊าหนูขาคุณป๊าป๊า
อืม อืม
นี่แปดเดี๋ยวไป
ใส่บวงตักสดน้ำก่อนบัด
ดูสีแปดมีไก่ด้วย ดูสีมีใบ
อ่ะ พอ อืม แคบหมูแก้เผ็ดก่อน
หาเก็บ อันนี้มันของเล่น
อืม อืม กุ้งเน้นๆเลยพี่น้องสดๆเลย
กินข้าวยัง
ยำนี่กรุบกรุบ
หนูกินข้าวยัง น้องน้องไข่มุกกินข้าวยังคะ
กินข้าวแล้ว
กินหรือเปล่า
หนูป้าป้อนให้ ป้าป้อน
อืม
โอ้ยตัวอะไรนะน่ากลัวไหม
มะเขือเทศก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ผีผีอยากกินน่ะ
อืม อืม
หนีไหน
ผีอยากกินด้วย ผีอยากกิน
อืม
ผีอยากกินเหรอ
อืม
ผีอยากกิน
ยิ่งหาก็ยิ่งเจอกุ้งอ่ะ
ผีอยากกิน ผีกินด้วย เดี๋ยว
อืม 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 อ๋อ
เดี๋ยวกินกัน
น่าจะพอดีเบิดละมั้ง
ทั้งหนู
ว้าย อืม สดน้ำนัวๆ <coughs> สั่งแม่ค้าว่าบ่เผ็ด โอ้ยกินไปกินมา เผ็ดพอแหละพี่น้องเอ้ย อืม
โทษโทษโทษพี่มุกอยู่โทษ
จ๊ะเอ๋อืม
ว้าวกินผู้เดียวเบิดเลย
ลูกสาว ออกมาแต่ห้อง <laughs> แนวมัก
กินอย่างตำหุง
ตำกุ้งสด เขาให้กุ้งหลายคักเฮ้ย โอ้
ปิดปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย
โอ้ย
เอายังใหม่ล่ะ เอาพี่เอาไปใส่
โอ้ย หาเบิ่งคักแล้วบาดนี้เบิดแล้วกุ้ง
ไปเอาบอกโป่งอยู่ในอันให้ลูกมึงเด้อกระเป๋า
โอ้ย โอ้ย แก่ด้วยน้ำเย็นพี่น้องแก่เผ็ด
โอ้ยแผ่นจะเปิดไอ้นี่แห้งที่เราเขาตีขวดไม่ได้ลืม เปิดไฟแล้วก็บึ๊บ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  ให้มันเห็นบึ๊บ แก้วผมมีบ่
โอ้ย
น่าเกลียด
โอ้ย กิน
ยัง
กินเผ็ดๆนี่พี่น้องกินน้ำเย็นๆนี่แซ่บคัก อ่ะ สำหรับแรงนี้ก็
ปีมันซื้อหมูมามันปลาไปใส่ปะ
จบไปแล้วพี่น้อง <coughs> แล้วแรงแล้วมื้อนี้อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> แนวใดก็ มักกะไลถูกใจกระแสให้บ่าวสอนใส่นอนไหลเด้อพี่น้องเด้อ
ตามนี้เด้อสำนีเด้อสำนีเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
อ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี